ไอ้ไอ้ไอ้
แค่นี้เหรอ
ไอ้ไอ้
ครับ
บัวบัวขาวมากว่ะ
บัวขาว
อยากบัวขาวอ่ะ
เฮ้ย จิน
ไอ้
บัวขาว
ไอ้ผมขอโทษด้วยไอ้คือจริงๆแล้ว นี่คือจักรวาลคนใหม่ที่หลงเข้ามาแล้วโดนบักจินท้าต่อยแล้วแกก็เลยต้องมาเคลียร์ โดยเฉพาะไซตามะไซตามะมาประเทศไทยสามเดือนเพื่อมาซ้อมมวยแต่ผมถามว่ารู้จักบัวขาวไหมโอ้ I don't know I don't know I don't know ไม่รู้จักบัวขาวแต่มาซ้อมมวย
ไอ้ ไอ้ไอ้พ่อบักจินไหม <laughs> มันทาตีไอ้ จัดการมันแน่นะไอ้ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ใครยังร้องเพลงไม่ครบตอนนี้เหลือใครเหลือใครเหลือไอ้ไอ้ไอ้ใจใจไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ นึกว่าอายุยี่สิบปี ไอ้ครับตอนไอ้ตอนไอ้ตีนั่นผู้สาวมาขนาดไอ้โอ้ไอ้เท่ไอ้เท่ไอ้โคตรเท่ โอ้ยบ่ได้แล้วทับไล่กันแล้ว ยังไงบ่คุยไล่กู
นอกจากสิรับตำแหน่งเป็นนักมวยก็ยังรับตำแหน่งเป็นคนบ้ากาม
เธอ อ่ะ ข้าจะสั่นขอสลองเพลงนี้สัก แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นสองรักฉันรับไม่ไหวเธอมีหนึ่งใจให้ไปตั้งสองรักทั้งเขาและฉันแฟน มีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสัก
ลืมตาตื่นมาสักทีเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงหาคีย์ก่อนไหมก่อนจะร้อง พออะไรส่วนคนดูเยอะแยะมึงมาแล้วใจแล้วไม่ไหว
ไม่เป็นตัวเป็นของตัวเองเลยนะ ดูมันนักแจ๊กไม่เป็นไรเราเป็นยืนรอเลยไป แต่เธอดูเธอยังรักยังห่วงใย
และเธอดีของเรายังพอมีความหมาย
ได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำลายกันเลย
Yeah.
ไอ้ร้องน้องเก็บเอาแต่เงินอย่างเดียวไปหมอนี่ คนโสดขอดูมือหน่อยเลย คอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจอยากคอยบอกตัวเอง
ขอมือสูงสูงบอกไปมาหน่อยครับผม
ว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไม่นานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉัน เดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร
ยังไงยังไง
กับเขาสัก
เฮ้
Yeah, yeah.
ลุกขึ้นมาครับผมลุกขึ้นมา
ชูมือทุกคนเอา one a two มา one two three
Run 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 go
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันจะทำผิดไป อย่าโกรธฉันเลย
ที่กอดฉันเลย
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ถ้าเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหมก็ฉันว่าเขาน่าแต่เธอ
ชี้จ้าฉันก็ต้องไป
เธออย่ามาชี้ใจมันมากมายคือมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเปลี่ยนเป็นฉันเธอจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาแต่ถ้าเธอชี้ใจฉันก็ต้องไปไป
บัวขาวต้องร้องกุหลาบแดง บัวขาวบอกว่าอยากร้องกุหลาบแดง
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหม
ต้องการ
สิ่งใด
ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง
ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
ที่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
เธอได้เป็นเธอเธอจะดีกว่าไหมก็
ฉันว่าเขาแต่เธอจะชี้จ้าฉันก็ต้องไป
คืออย่ามาชี้ใจมันมากมายคือมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ คือเปลี่ยนเป็นเธอเธอจะดีกว่าไหมก็ฉันว่าเขาและเธอเธอชี้ใจฉันก็ต้องไป
ยังมีแรงอยู่ส่งเสียง
Let's go.
Yeah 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 yeah.